สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่แพทเทิร์นแมงมุมค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มงานถักนะคะ เรามาดูแพทเทิร์นกันก่อน แมงมุมมีทั้งหมด 5 หน้านะคะ เรามาดูหน้าแรกกันก่อนค่ะ หน้าแรกจะเป็นเรื่องของวัสดุอุปกรณ์และขั้นตอนการถักนะคะ รวมทั้งสัญลักษณ์ด้วย ส่วนวัสดุอุปกรณ์นะคะ เดี๋ยวเราจะดูถัดไปค่ะ มาดูขั้นตอนการถักงานนิดนึงนะคะ เราจะมีทั้งหมด 4 ขั้นตอน ก็คือเราจะขึ้นคอก่อนค่ะ ขึ้นคอเป็นสี่เหลี่ยม แมงมุมเราจะขึ้นคอเหลี่ยมนะคะ คือขั้นตอนที่ 1 เมื่อพับงาน พับครึ่งงานแล้วนะคะ เราจะได้แบบนี้ค่ะ จะได้เป็นคอแบบนี้ ขั้นตอนที่ 2 ก็จะเป็นการถักช่วงอกนะคะ แล้วก็ช่วงบ่าสองข้าง โดยที่เราก็จะถักวนเป็นสี่เหลี่ยมออกไปเหมือนกันนะคะ ซึ่งตามแพทเทิร์นอกเราจะถักลงมา 2 แมงมุมนะคะ จะได้รอบอกอยู่ประมาณ 48 นิ้ว หากท่านใดที่ต้องการรอบอกที่ใหญ่กว่านี้ สามารถถักต่อไปได้เป็น 3 แมงมุมหรือ 4 แมงมุมนะคะ จากนั้นขั้นตอนที่ 3 เราจะเชื่อมมุมที่ 1 เข้ากับมุมที่ 2 มุมที่ 3 เข้ากับมุมที่ 4 นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เมื่อเชื่อมใต้รักแร้แล้วนะคะ เราก็จะถักวนตัวเสื้อลงมา ในขั้นตอนที่ 3 จบขั้นตอนที่ 3 เราจะมาขึ้นงานใหม่ โดยการถักวนแขนเสื้อทั้งสองข้างนะคะ โดยงานจะขึ้นที่ใต้รักแร้นะคะ มาดูวัสดุอุปกรณ์ที่จะใช้กันก่อนนะคะ บุจะใช้ฝ้ายกรอ 3 เส้นของ MissDaisy ร่วมกับเข็ม 1.5 มิลค่ะ สำหรับท่านที่ไม่มีด้ายของ MissDaisy นะคะ สามารถใช้ด้ายอะไรก็ได้ที่ท่านชอบที่มีอยู่ในบ้านนะคะ โดยลองมาเทียบเกจที่บุให้ไว้ก็คือ 3 เซนติเมตรจะถักได้อยู่ประมาณ 10 double crochet แล้วก็ 4 แถวนะคะ ถ้ามีด้ายที่ใกล้เคียงกันก็นำมาถักได้เลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องใช้ด้ายของ MissDaisy ก็ได้นะคะ ถ้าเทียบเป็นเบอร์บุว่ามันจะอยู่ประมาณเบอร์ 18 นะคะ ส่วนเข็มก็คือเลือกตามที่ความเหมาะสมที่ถนัดมือแล้วก็พอเหมาะกับด้ายที่ท่านใช้นะคะ นอกจากนี้เราก็จะมีกรรไกรสำหรับตัดปลายด้าย ตัวมาร์กจุด เข็มขนาดใหญ่ที่จะใช้เก็บงานนะคะ แล้วก็สายวัดค่ะ มีเท่านี้ มาดูหน้า 2 กันต่อนะคะ หน้า 2 จะเป็นการขึ้นรอบคอ โดยแมงมุมคอเราจะเป็นคอเหลี่ยมนะคะ การขึ้นงานในแพทเทิร์นที่บุเขียนให้นี้จะเป็นการขึ้นโดยโซ่นะคะ ตามความถนัด ขึ้นงานแมงมุมขึ้นได้2แบบก็คือขึ้นเป็นโซ่ โดยจะขึ้น 264 โซ่ แต่ถ้าขึ้นเป็นห่วงนะคะ จะขึ้นทั้งหมด 66 ห่วง ซึ่งในคลิปการขึ้นงานบูจะขึ้นเป็นห่วงให้ดูนะคะ ตามความถนัดของบูค่ะ เมื่อเราขึ้นงาน 66 ห่วงแล้วนะคะ เราจะเชื่อมงานให้เป็นวง จากนั้นก็จะขึ้นแถวที่ 1 โดยให้ดูแนวโซ่ 3 โซ่นี้นะคะ ก็คือช่วงที่เราขึ้นต้นแถวของแต่ละแถวนะคะ งานจะถักวนไป แล้วก็หักมุมแบบนี้ โดยที่คอเสื้อจะมีทั้งหมด 10 แถวค่ะ สังเกตสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ ก็คือแถวที่ 10 เราจะตัดได้ นั่นคือเราจบในส่วนของคอนะคะ เมื่อตัดได้รอบคอแถวที่ 10 แล้วนะคะ เราจะมาขึ้นงานใหม่ตรงนี้ค่ะ ดูสัญลักษณ์สามเหลี่ยมนี้นะคะ แล้วก็โซ่3นี้ ก็คือการขึ้นต้นงานใหม่ของอกเสื้อนะคะ แถวที่ 1 ของอกเสื้อ งานทั้งหมดมี 4 ด้าน ด้านแรกนะคะ ด้าน A จะเป็นงานด้านหลังนะคะ ช่วงกลางหลัง ด้าน A ส่วนด้าน B จะเป็นงานด้านขวา ก็คือเป็นไหล่ขวาแล้วก็แขนขวาลงไปนะคะ งานด้าน C เป็นงานด้านหน้า และด้าน D จะเป็นบ่าซ้ายและแขนซ้ายค่ะ ในแพทเทิร์นหน้าที่ 2 นี้นะคะ จะมีวิธีการเก็บคอให้ด้วยนะคะสำหรับท่านที่ถักแล้วรู้สึกว่าการขึ้นคอกว้างไปหน่อยนึง บูจะมีแพทเทิร์นการเก็บคอให้ด้วยนะคะ ซึ่งจะมีคลิปให้ดูด้วยค่ะ มาดูหน้าที่ 3 ค่ะ หน้าที่ 3 จะเป็นการเข้ามุมนะคะ การเข้ามุมโดยหน้าที่ 3 จะมีมุมที่ 4 และมุมที่ 1 ให้ดูค่ะ การดูแพทเทิร์นหน้านี้นะคะ ให้สังเกตสัญลักษณ์สีฟ้านี้เราจะไม่ถักซ้ำนะคะ มันคือแถวที่ 1 ที่เราถักไปเมื่อสักครู่ที่อยู่ในแพทเทิร์นหน้า 2 การขึ้นรอบคอเนี่ยนะคะ มันคืออกเสื้อแถวที่ 1 ที่เราถักไปแล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะมาขึ้นแถวที่ 2 นะคะ ดูสัญลักษณ์โซ่ 3 นี่ค่ะ ก็คือการขึ้นต้นงานแต่ละแถวนะคะ จุดขึ้นต้นงาน งานจะถักวนมาทางนี้ แล้วก็ให้มาดูต่อตรงนี้นะคะ ด้วยจำกัดของความจำกัดของกระดาษนะคะ เราก็จะถักต่อ แล้วก็มาถึงมุมที่ 1 มุมที่ 2 และ 3 จะต่อในหน้าที่ 4 ค่ะ เมื่อเราถัก มุมที่ 1 เราก็จะวนต่อมา ตรงนี้นะคะ แล้วก็ถักมามุมที่ 2 ตรงนี้ ถักเข้ามาต่อ มุมที่ 3 แล้วก็มาจบมุมที่ 4 หน้าเดิมนะคะ หน้าที่ 3 นี้ ไม่งงนะคะ จริงๆแล้ว แต่ละหน้าจุดที่เราจะดู จะเป็นตรงมุม จุดสำคัญจะเป็นที่มุมเท่านั้นนะคะ เพราะว่าลายจะเหมือนเดิมค่ะ แมงมุมเราก็จะถักเหมือนเดิมนะคะ ส่วนลาย ช่วงอีกช่วงหนึ่งที่เป็นแบบนี้นะคะ ก็จะซ้ำๆเหมือนเดิมค่ะ ก็คือจะถักเหมือนตัว V แล้วก็มีโซ่ 3 ส่วนแถว ถัดขึ้นไปก็จะเป็นตัว V แล้วก็เป็นโซ่ 2 Single Crochet โซ่ 2 แบบนี้นะคะ แพทเทิร์นจะซ้ำซ้ำซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นที่เราจะดูก็คือมุมนั่นเองนะคะ การทำงานหน้าที่ 4 ก็เหมือนเดิมค่ะ คือเราถักมาอย่างนี้ เสร็จแล้วกระดาษไม่พอ เราก็วนมาตรงนี้นะคะ มุมนะคะ ถ้าท่านถัก 2 แมงมุมแล้วท่านรู้สึกว่า รอบอกยังกว้างไม่พอนะคะ สามารถต่อแมงมุมตัวที่ 3 ตัวที่ 4 ได้ โดยลักษณะของมุม ก็เหมือนเดิมค่ะ มุมจะซ้ำอยู่ แพทเทิร์นจะมีซ้ำอยู่แบบนี้นะคะ สังเกตสีเหลืองนี้ก็คือ เราถักไปแบบนี้ใช่ไหมคะ 1 2 3 4 5 6 ตรงนี้ก็จะมาซ้ำแถวที่ 5 ซ้ำแถว 11 แถว 11 ซ้ำแถว 17 แล้วระหว่างนี้ก็จะซ้ำเหมือนกันค่ะ แพทเทิร์นจะมีอยู่ช่วง range จะอยู่แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นสามารถดูมุมเดิมได้นะคะ ถ้าจะเพิ่มแมงมุมนะคะสำหรับหน้าที่ 4 เรามาดูนิดนึงนะคะ ตรงนี้ด้าน C จะเป็นกลางอกด้านหน้านะคะ ซึ่งเป็น เสื้อที่ช่วงที่รูดอกนะคะ เราจะลงตัว V นี้ทุกๆช่องเลย มันทำให้พื้นที่จำกัด เพราะฉะนั้น จุดสีชมพูนี้คือสัญลักษณ์ เดียวกันกับอันนี้นะคะ ก็คือถักเหมือนแพทเทิร์นพวกนี้ค่ะ เหมือนกันนะคะ ให้เข้าใจแบบนี้ หน้าสุดท้ายจะเป็นการ เชื่อมใต้รักแร้ แล้วก็ ถักวนตัวเสื้อลงไป เมื่อจบ เสื้อตัวเสื้อแล้วนะคะ เราก็จะมาขึ้นต้นแล้วก็ถักวนแขนนะคะ แล้วก็จะมี การเก็บขอบแขนนะคะ ซึ่งจะเป็นแขนจ้ำ
และนี่คือทั้งหมด 5 หน้าของแมงมุมนะคะ บูแนะนำให้อ่านรายละเอียด ในทุกๆหน้าให้ครบถ้วนนะคะ เพื่อที่จะลดความผิดพลาดลงนะคะ สำหรับคลิปต่อไปเราจะเริ่มถักกันแล้วค่ะ แล้วพบกันค่ะ